นายพีรพัฒน์ อุ่นจิตพันธ์ รองอธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตร นางมนทาวัน มากหลาย เกษตรจังหวัดสมุทรปราการ น้องมาย ชฎาพร ชมภูแสง Young Smart Farmer อำเภอเมืองสมุทรปราการ และคุณโอฬาร กิจเลิศไพโรจน์ รองกรรมการผู้จัดการใหญ่ศูนย์การค้าอิมพีเรียลเวิลด์สำโรง ร่วมกันแถลงข่าวเตรียมจัดงานมหกรรมสินค้าเกษตรและของดีเมืองปากน้ำ ระหว่างวันที่ 19 ถึง 23 มีนาคม 2568 เวลา 10 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกา ณ พื้นที่บิ๊กโซน ชั้น 1F ศูนย์การค้าอิมพีเรียลเวิลด์สำโรง อำเภอเมืองสมุทรปราการ จังหวัดสมุทรปราการ โดยมีคุณภิญโญ กิจเลิศไพโรจน์ ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่ศูนย์การค้าอิมพีเรียลเวิลด์สำโรง หัวหน้าส่วนราชการ หัวหน้ากลุ่มงานข้าราชการ พนักงานสำนักงานเกษตรจังหวัดสมุทรปราการ และกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเข้าร่วมงานแถลงข่าว มหกรรมสินค้าเกษตรและของดีเมืองปากน้ำ ภายใต้การดำเนินงานของสำนักงานเกษตรจังหวัดสมุทรปราการ ร่วมกับภาคีเครือข่ายภาครัฐและเอกชนในพื้นที่ อาทิ ศูนย์การค้าอิมพีเรียลเวิลด์สำโรง Young Smart Farmer อำเภอเมืองสมุทรปราการ และวิสาหกิจชุมชนภายในจังหวัดสมุทรปราการ ร่วมกันจัดขึ้นเพื่อขับเคลื่อนนโยบายรัฐบาล และนโยบายการผลักดันให้สมุทรปราการ เป็นแหล่งผลิตสินค้าเกษตรปลอดภัย ลดต้นทุนการผลิตด้วยเกษตรประณีต เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมและลดการใช้สารเคมี สอดคล้องกับนโยบายรัฐบาลที่ต้องการให้ไทยเป็นแหล่งผลิตอาหารโลก อีกทั้งเป็นการขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานรากให้เข้มแข็ง และมีช่องทางในการจัดจำหน่าย โดยภายในงานพบกับชมชิมช็อป อาหารร้านดัง สินค้าเกษตรคุณภาพปลอดภัย ผลิตภัณฑ์